สวัสดีจ้า มื้อนี้จ้ามาพบกับเซลล์มีนาอีกแล้วจ้า มื้อนี้เดี๋ยวมีนาจะพามาเบิงรถมือหนึ่งจ้าจะเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P ติดคีบจ้าตัวนี้มือหนึ่งเหลือสองคันจ้ารายละเอียดจะเป็นยังไงมาดูเลยจ้า
จ้า ตัวนี้เนาะจ้าจะเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P คีบอ้อยจ้า ตัวนี้เป็นมือหนึ่งจ้า ราคาเงินสดจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปกติเนาะจ้าคันนี้จะดาวอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทจ้า แต่ว่าทุกคนถ้าทุกคนมาจองกับเซลล์มีนาเนาะจ้าจะได้โปรส่วนลด หกหมื่นห้าพัน บาทจ้า รับรถจริงๆอยู่ที่ สองหมื่น บาทจ้า ตัวนี้จะผ่อนได้ แปด ปีจ้า รายปีจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกสิบสอง บาทจ้า แล้วก็จะมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน บาท ความยกสูงของคีบเนาะจ้าอยู่ที่ สี่เมตรเจ็ดสิบ จ้า คีบน้ำหนักได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเลยจ้าตัวนี้ ตัวนี้จองตอนนี้เนาะจ้าจะได้โปรใช้ฟรี สาม เดือนจ้า ก็คือใช้รถฟรี สาม เดือนจ้า งวดย่อยยังไม่ต้องจ่ายจ้า สนใจจ้า ศูนย์แปดแปด ห้าสี่เก้า สี่แปดสี่สี่ เซลล์มีนาคูโบต้าบ้านดุงยินดีให้บริการจ้า โทรหรือแอดไลน์ได้เลยจ้า